วันนี้ตื่นขึ้นมาก็สายหน่อยนะคะทุกคน ประมาณตี 5 ครึ่งนะคะ ตี 5 ครึ่งนี่คือสายนะคะ ถ้าสายกว่านี้ก็คือไม่ทันเลยนะคะ ตั๊กก็จะไปซื้อกับข้าวนะคะ ก็จะมีพวกน้ำพริกกะปิ แล้วก็เป็นผักนะคะ ก็ไข่พะโล้อีกแล้วนะคะ กินทุกวันเลยนะคะ ก็มีเป็นหมกเครื่องในไก่ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ไข่เครื่องปรุงอะไรไม่รู้อะทุกคน จะบอกว่าลืมหุงข้าวไว้นะคะ ก่อนไปซื้อกับข้าว ทีนี้ได้กับข้าวมาก็มาแกะใส่ถ้วยไว้ ก็พากันนั่งดูนะคะ รอข้าวสุกก็เกือบ 30 นาทีเลยนะคะ นั่งรอข้าวสุกนานนะคะ น้องออโต้ก็บอกว่าหนูขี้เกียจรอ หนูไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะ พออาบน้ำเสร็จข้าวก็ดีดพอดีเลยนะคะ หม้อข้าวนะคะ ตั๊กก็จะไปส่งน้องออโต้ที่โรงเรียนนะคะ ก็นั่งเล่นกับเขาแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็กลับมาที่บ้านนะคะ ตั๊กก็จะมาทำความสะอาดบ้านค่ะ กวาดบ้านถูพื้นนะคะ ดูดฝุ่นค่ะทุกคน ก็จะถูสองรอบนะคะ เพราะว่าไม่ได้ถูพื้นหลายวันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ๆ ช่วงเย็นๆ แล้วแหละนะคะ ตั๊กก็ทำรอน้องออโต้เลิกเรียนนะคะ พอกวาดบ้านถูพื้นเสร็จ ตั๊กก็ไปทำอะไรเกี่ยวกับตู้เย็นไม่รู้นะคะ ก็ไปเปิดดูก็เห็นมะละกอนะคะ ก็จะตำส้มตำกินค่ะทุกคน ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่าตั๊กถ่ายบ่อยแล้วนะคะ ประมาณบ่าย 3 กว่าๆ ตั๊กก็จะไปนั่งรอรับน้องออโต้นะคะ ที่โรงเรียนเขาวันศุกร์ก็จะมียืนในนี่นะคะ ยืนตรง เปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ ไปแป๊บเดียวนะคะทุกคน ฟ้าก็มืดมาเลยนะคะ ทั้งลมทั้งฝนมาเลยนะคะ ทีนี้ตั๊กก็นั่งรอน้องออโต้นานเลยนะคะ กลัวเขาจะตกใจนะคะ ฝนตกแล้วก็แบบกลัวว่าแม่จะไม่มารับอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคน ทีนี้วันนี้ตั๊กก็จำได้นะคะ ว่าเป็นเวรทำความสะอาดของน้องออโต้นะคะ เขาก็จะเลิกช้าหน่อยนะคะ ตั๊กก็นั่งรอยืนรอนานเลยนะคะ ทั้งหนาวนะคะ ก็กำลังจะไปยืนรับเขาที่บันไดอาคารเขานั่นแหละนะคะ ก็เดินมาเจอกันพอดีเลยนะคะ มาถึงก็จะยื่นตังค์ให้อย่างเดียวเลยนะคะทุกคน ตั๊กก็ไม่ได้เปิดดูนะคะ ทีนี้ตั๊กก็ถามว่าเราจะกลับตากฝนเลยไหมหรือว่ารอก่อนนะคะ เขาบอกว่ารอก่อนนะคะ รอให้ฝนหยุดก่อน แล้วก็บอกแม่ว่าพาไปซื้อไอศกรีมหน่อยนะคะ ตั๊กก็เลยพาเดินไปซื้อนะคะ ดีใจเลยนะคะที่ได้กินไอศกรีมนะคะ ทีนี้รู้สึกว่าเหมือนฝนจะซานะคะ ตั๊กก็เลยชวนน้องออโต้กลับเลยนะคะทุกคน ทีนี้มาถึงบ้านก็เปียกกันหมดเลยนะคะ เปียกตอนยืนรอรถข้ามถนนนี่แหละนะคะทุกคน กลับมาบ้านตั๊กก็มาเปิดดูกระเป๋าน้องออโต้นะคะ ตังค์เขาก็เหลือมา 90 บาทนะคะทุกคน อันนี้ก็คือให้ไป 200 นะคะ 2 วันเก่งมากๆ เลยนะคะ แสดงว่าวันนี้เขาแทบไม่ได้ซื้อกินอะไรเลยนะคะทุกคน ตั๊กก็เลยเอาตังค์เขาไปหยอดกระปุกไว้นะคะ ทีนี้มาบอกแม่ทีหลังว่าอยากกินขนมนะคะ ตั๊กก็เลยต้องโอนเงินไปให้ร้านค้า 100 นะคะ แล้วให้เขาทอนกลับมาให้นะคะ ตั๊กไม่มีเงินสดสักบาทเลยนะคะทุกคน พรุ่งนี้ก็มีประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนของน้องออโต้ค่ะ